จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเปิดโพลละครเรื่องใหม่เป็นละครรีเมคและเป็นละครรีเมคที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากให้กลับมานะฮะก็คือเรื่องธิดาวานรนั่นเองนะครับธิดาวานรเนี่ยผมเคยทำคลิปไปนะครับผมเมื่อประมาณช่วงพฤษภาตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวของคาริสานะครับที่เขาเนี่ยบอกว่าอยากเล่นธิดาวานรถ้ามีการรีเมคธิดาวานรเนี่ยเขาเนี่ยขอมารับบทเป็นนางเอกนะครับคือตอนนั้นก็เอามาพูดมาคุยกันเล่นๆเพราะว่ามันเป็นรายการสัมภาษณ์สดๆบทไม่มีนะครับแล้วคาริสาเนี่ยเขาก็เอ่ยปากออกมาแต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะครับก็ได้ถูกนำมารีเมคจริงๆแต่นางเอกเนี่ยไม่ใช่คาริสาเหมือนที่เธอเนี่ยขอเอาไว้นะครับเรามาดูกันว่าใครเป็นพระนางนะครับเครดิตจากทาง ซี เอส เจ็ด เอส ดี Drama Society นะครับเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโพละครสุดสัปดาห์ธิดาวานรกับคำติดปากแม่มาแม่มาจะกลับมาสร้างความสุขอีกครั้งขอแนะนำนางเอกใหม่จากเวทีมิสทีนปิ่นชรินพรประกบคู่กับเมฆจุติร่วมด้วยอ้นกรกฎฝนปริตาและนักแสดงมากฝีมือรอภาพทางการนะ แฮชแท็ก แอดเกียนนะครับก็แน่นอนว่าเมฆจุติเนี่ยต้องมารับบทเป็นพนาอย่างแน่นอนนะครับส่วนนางเอกใหม่ที่มาจากเวทีมิสทีนเนี่ยก็คือปิ่นชรินพรนะน่าจะมารับบทนางเอกนี่แหละนะครับตัวนางเอกก็คือกาสลองหรือว่าอิยวดีนั่นเองนะครับในภาคแรกนะครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูมาก่อนภาคแรกเนี่ยจะมีพระเอกนางเอกแค่คู่เดียวในอดีตก็คือพี่นิววงศกรนะครับประกบคู่กับเอมมี่เอมเรียจาคอบนะครับคือภาคแรกเนี่ยยังไม่มีพระรองแต่ว่าตัวของพระรองคู่รองเนี่ยจะมาในภาคที่สองแล้วก็ภาคที่สามนะครับนั่นก็คือตัวของพี่เขตฐานทัพที่รับบทเป็นมูรานนะครับกับตัวทัพทีมอัยลินที่มารับบทเป็นมะเมียนะครับผมเลยคิดว่าภาคนี้เนี่ยการนำมารีเมคเนี่ยอาจจะเอาตัวของมูรานกับมะเมียเนี่ยโผล่เข้ามาเลยในตัวในภาคแรกแล้วก็อาจจะมีเนื้อหาผสมผสานกันอาจจะมีมีการปรับเปลี่ยนพล็อตนะครับเพราะว่าในเวอร์ชันเก่าตัวของคู่รองเนี่ยยังไม่มาและเราต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาแล้วกระแสเนี่ยจะดีจนมีถึงสามภาคเหมือนเวอร์ชันเก่าหรือเปล่านะครับเอาไปพูดถึงตัวละครกันก่อนแล้วกันตัวของเมฆจุตินะครับผมน่าจะมารับบทเป็นพนานะครับที่อดีตเนี่ยพี่นิววงศกรเนี่ยเคยรับบทนี้นะครับและตัวของนางเอกนะครับผมตัวของอิยวดีเนี่ยก็น่าจะรับบทโดยปิ่นชรินพรแน่นอนว่าต้องใช่อย่างแน่นอนดูจากภาพ fitting แล้วคือเรื่องนี้มีการเปิดโพ พร้อมกับภาพ fitting เลยนะดูจากชุดจากอะไรนะครับภาพ Official เนี่ยน่าจะออกมาได้ให้เห็นน่าจะไม่นานนี้นะครับส่วนตัวของอ้นกรกฎนะครับน่าจะรับบทเป็นบูรานนะครับบูรานบูรานเนี่ยจะเป็นนักโบราณคดีหนุ่มศึกษาเรื่องอารยธรรมโบราณเกี่ยวกับรมยนครนะครับเป็นเพื่อนสนิทกับพนาส่วนฝนปริตาเนี่ยน่าจะมารับบทเป็นมะเมียที่ทัพทิมอัยรินนะครับผมเคยเล่นเอาไว้แต่ว่าตัวของมะเมียเนี่ยจะคือผู้หญิงที่รอดชีวิตจากเมืองต้องคำสาปนะครับมีความสามารถในการสื่อสารกับจระเข้แล้วก็เป็นคู่หมั้นของแสนไทยเป็นลูกเป็นคู่หมั้นของตัวโกงอะแต่ว่าตัวของมะเมียเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาไปหลงรักพนานะครับเขาก็เลยขัดขวางความรักระหว่างพนากับเอียวดีนะแต่สุดท้ายแล้วตอนจบเนี่ยคือเขาก็ได้คู่กับบุราณนะครับแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวของฝนปริตาเนี่ยจะมารับบทเป็นมะเมียหรือเปล่าเพราะ character ของมะเมียเนี่ยก็คือเป็นชาวป่าเหมือนกันเป็นคนเป็นเหมือนคนอยู่ในหมู่บ้านอะหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งตัวของเธอเนี่ยผมของเธอเนี่ยจะยาวมากๆ character ของมะเมียนะอ้นกับฝนเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่มาใหม่หรือเปล่าหรือจะเป็นตัวละครเดิมก็ต้องรอติดตามนะครับในเวอร์ชันเก่านะครับผมธิดาวานรเนี่ยมีถึงสามภาคด้วยกันนะครับภาคแรกเนี่ยออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นละครเย็นส่วนภาคที่สองเนี่ยก็ออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเพราะว่ากระแสภาคแรกเนี่ยมันดีภาคสองก็เลยมีนะครับเป็นละครเย็นเหมือนกันครับส่วนภาคที่สามเนี่ยต้องการสร้างที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะครับภาคนี้เนี่ยพอกระแสภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยมันดีมากๆภาคสามเนี่ยก็เลยกลายเป็นละครกลางคืนเป็นละครหลังข่าวนะครับแต่ว่าคือในภาคสามเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงให้บทของพี่นิววงศกรเนี่ยน้อยลงไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่นิวเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือว่าติดอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันจะเป็นช่วงหนึ่งที่อยู่ดีเนี่ยไม่มีบทของพระเอกเฉยเลยแต่ว่าจะเป็นบทของตัวละครใหม่ก็คือเป็นตัวละครของนัททิวไผ่งามที่มาในภาคสามเนี่ยคือจะมาเข้ามาช่วยนางเอกอยู่ตลอดนะครับและตัวของพระเอกเนี่ยคือหายตัวไปคือบทเนี่ยหายตัวไปแต่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุจริงๆเป็นอะไรนะและในตอนจบของเรื่องนี้นะครับในตอนจบของภาคสามเนี่ยช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ตัวนางเอกเนี่ยเอมมี่เอมเรียเนี่ยประสบอุบัติเหตุเลยไม่ได้เลยไม่ได้ถ่ายทำในตอนจบแล้วก็เขาก็ไปดึงเอาตอนของภาคแรกเนี่ยเอามาเป็นตอนจบของภาคที่สามถ้าใครจำได้นะคือเป็นตอนที่ตัวพระเอกกับนางเอกพนากับเอียวดีเนี่ยวิ่งขึ้นมาบนทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับแล้วก็แบบว่าพูดอะไรเกี่ยวกับพูดปลุกใจอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่คือภาคสามเนี่ยรู้สึกว่ากระแสเนี่ยจะ drop มากๆด้วยการถ่ายทำที่ทั้งนักแสดงประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็พล็อตเรื่องเนี่ยที่เปลี่ยนไปก็เลยสิ้นสุดที่ภาคที่สามเราอาจจะสงสัยว่าตัวของนางเอกเนี่ยตัวของแอมมี่เนี่ยไม่ค่อยมีละครแต่เขาก็มีบ้างนะจริงๆแล้วตัวของนางเอกนะครับผมก็มีละครบ้างแต่ว่าจะเล่นธิดาวานรเนี่ยเป็นหลักๆเลยเป็นนางเอกหลักๆนะครับโอเคยังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับผมน่าจะได้ดูกันในปีหน้านี่แหละนะแล้วก็ถ้ามีภาพ Official ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังนะครับว่าเป็นยังไงเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ